ถามกันมาเยอะนะคะว่าซื้อรถในนามกรรมการหรือว่าบริษัทดีกว่ากัน สวัสดีค่ะ ดิฉันภัทรพรบุญเจริญเจ้าของเพจ Debtax ตูนมีอาชีพเป็นที่ปรึกษาทางด้านบัญชี และผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิทยาการเงิน ตูนเปิดบริษัทรับทำบัญชีเต็มรูปแบบที่ชื่อว่า Debtax บริษัทของตูนก็จะทำงานเกี่ยวกับรับทำบัญชีและวางแผนภาษี มีคำถามจากทางบ้านถามมาเยอะนะคะว่าซื้อรถในนามบริษัทหรือเจ้าของดีกว่ากัน ตูนแบ่งคนซื้อออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันนะคะ ประเภทแรกต้องถามตัวเองก่อนค่ะว่ารถซื้อมาเปลี่ยนรถบ่อยแค่ไหนและมูลค่ารถแพงหรือเปล่า ถ้ารถมูลค่าเกิน 1 ล้านบาทแนะนำให้ซื้อในนามของเจ้าของดีกว่าค่ะประเภทที่ 2 ถ้ารถอันนั้นซื้อมาใช้ในกิจการ 100% ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถบรรทุกหรือรถตู้ที่เราสามารถนำพนักงานไปขนส่งไปใช้สอยเราก็ซื้อรถในนามบริษัทดีกว่าค่ะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการซื้อรถปรับปรุงรถก็สามารถใช้เป็นค่าใช้จ่ายได้ 100% ส่วนข้อ 3 กลุ่มประเภทกึ่งๆว่าซื้อรถในนามบริษัทดีกว่าหรือบุคคลธรรมดาดีกว่า เราก็ต้องประวัติกันนะคะว่าอันไหนที่มากกว่ากัน แต่ถ้าซื้อรถในนามบริษัทมากกว่าใช้มากกว่าก็ให้ซื้อในนามบริษัท แต่ถ้าใช้ส่วนตัวมากกว่าก็ให้เลือกซื้อในนามกรรมการ แต่ว่าเราสามารถที่จะเป็นค่าจ่ายบริษัทได้ก็คือเป็นค่าเช่าของกรรมการ แต่กรรมการก็ต้องจ่ายภาษีบุคคลธรรมดา ปัญหานี้จะหมดไปให้เราร่วมเป็นหนึ่งในทีมงานของคุณสิคะ เพื่อคุณจะได้มีเวลาโฟกัสกับเป้าหมายและยอดขายในอนาคต หากมีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถพิมพ์สอบถามตูนได้ตามช่องทางข้างล่างนี้ ทุกคลิปตูนมีสาระดีๆมาฝากคุณ